มันใส่ได้ไหม
แปลงแค่อันนี้แล้วก็โค้งอันนี้หนึ่งรถผมมันต้องโค้งนี่ไม่ต้องโค้งหรอกแปลงแค่นี้
อันนี้พี่จะซื้อต่อยนนท์
มาดูครับแซมวิ่งไป อู้ เอาไปใส่ร็อกกี้บ่
ใส่ร็อกกี้กันเขียว
ป๊าดแซมวิ่งไปตีตู้มาใหม่ แม่ โอ้ จัดเต็มเลยตัวนี้ อันนี้เป็น ฮะ ไหนดูหน่อย อู้ สุดยอดเลยว่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใคร นี่ใส่ตัวนี้ดูดิ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ใส่กันชนเหรอ
เออ
กันชน กันชน พี่ใส่ได้
แจ๋วเลย เฮ้ย แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
โอ้ หล่อดีเลย
สวยงามเลยว่ะ
ถ้าจะไปดัดแปลงใส่ก็ออกรถดำเลย
เฮ้ย ลองใส่เดก้าดูสิ เนี่ย ใส่ตรงกันชนเนี่ย
ได้
พอดีเลยดิ
ใส่ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ข้างล่าง ข้างล่าง
ได้
เฮ้ย มันแคบดิ
หว่า แคบ แคบ
กว้างนั่นแหละ ใส่ไม่ได้แล้วพี่ ใส่ได้ไม่ได้หรอก
ใส่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมไปเฝ้าตาต้าก่อน แซมวิ่งไปเอาสมบัติของน้องนนท์มา เพิ่งมาถึงนี่ นี่ ตู้ลำโพงเห็นไหม ผมบอกแล้ว ตีตู้น่ะ รถดำอ่ะ ถ้าตีตู้อ่ะ มันนี่ครับ มันลำบาก ลำบากในการ หนึ่ง ยกหัวก็หนัก สอง มีเครื่องเสียงก็กินแบตอีก เนี่ย คืออยากได้แต่ตอนใหม่ๆครับ พอใช้ไปปุ๊บ ก็เริ่มเบื่อแล้ว เริ่มเบื่อก็ต้องยกออกแบบนี้เลยครับ ที่สำคัญเลยผม ที่หงุดหงิดนะ ถ้ารถดำตีเครื่องเสียงอะ หงุดหงิดอะไรรู้ไหม หงุดหงิดตอนจะยกหัวนี่แหละ ยกหัวเช็คระดับน้ำมันเครื่อง เช็คพวกหม้อนงหม้อน้ำอะ คนเดียวยกไม่ไหวครับ แต่ถ้าจะทำให้มันจริงไปเลยคือต้องติดระบบไฮดรอลิกครับ ระบบโช้ค กดไฮดรอลิกยิงขึ้นเลย อันนี้โอเคได้ครับ แบบนี้ได้ ถ้าแบบใช้มือยกนะครับ แป๊บเดียวอะ ก็ไม่ไหวเลยครับ จะใช้แต่เพื่อนก็ใช้ทุกวันก็คงจะไม่ได้ครับ นี่ก็เฝ้าตาตาครับนอนหลับอยู่ในรถตู้ หลับโดนเหรอตั้งแต่กลับมาจากเขาพนมรุ้งอะ รถเอาจอดบ้านไม่ได้ครับตอนนี้ โอ้ดินด่วน ดินด่วนเชงเงออะไรนะ นั่น โอ้สู้ไม่ได้เลย โหมดนี้สู้ไม่ได้ครับ ตายสิ โอ้เดินวนรถเจ้าของแล้วสังเกตดูแล้ว นี่บอยมันเอาไปวิ่งงาน อยู่สุรินทร์เป็นไรบ้างเนาะโอ้ท่อชี้ท่อแล้ว โอ้ท่อบุบบ่น้อยเนาะ เอาระวังรถชนเด้อเอา โอ้ผู้สาวผู้สาว
อย่าใส่ถ่ายหนู
ผู้สาว
มาตี
ผู้สาว
น
สาวมาจากไหน
ได้ไปตลาด
ไปทำอะไร
อุ้ยอย่าถ่ายหนู
ไปทำอะไรมา
ไปซื้อของกิน
ไหน
ส้มตำ
ทำไมอ่ะ ถ่ายหนูไม่ได้เลย
โอ้ย
เป็นไร
หนูไม่พอบอกกล้อง
ฮะ
หนูไม่พอบอกกล้อง
เป็นไร <laughs> เอ๊สาวนุ่นนี่เห็นกล้องมาได้เลยวะ <laughs> ตกได้ตกดีดูฝนดูอะตกอีกแล้วครับเห็นไหม โอ้เสียงตอนนี้ เสียงแบบ นู่นนะ กระโตกกระตากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเขาทำอะไรกันครับ ให้ออมมานั่งเฝ้า น้องก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ